ได้ก็คือเขาลุงช่างเพิ่นบ่ว่างบ่
แม่นเพิ่นยังบ่ว่าง
เพิ่นปั้นคะนาจังเนาะ
บ่เพิ่นเฮ็ดหัวเพิ่น
โอ้เฮ็ดหัว
โดย
ยังอีกโดนบ่เนาะ
ก็ยังบ่ฮู้เฮา
ยังบ่ฮู้
โดย
บ่ถ้าว่าเพิ่นยังอีกโดนจากงานมาเฮ็ดแหละ อ้ายอยากหาอันเอาเสื้อกอะนะหัดไม้ไว้
แม่น
ยันไม้ดุ้ง
โดย
ไอ้ชาตินี่มันถือผลได้เมื่อเนาะ
แม่น
มันถือผลแล้วบัดนี้มันมาถือแดดแล้วมันสิดุ้งเด้อบัดนี้นะ
แม่น
แต่ว่าลองถามเพิ่นเด้อแต่ว่า
โดย
ให้เวลาดนแล้วแม่น อ้ายสิ พาเฮ็ดก็ได้เด้อ อันนี้ถ้าอันติดในหน้าเพิ่นแนะนำอ้ายได้
โดย
แบบยามสิใช้ไฟหนักๆแล้วแม่น เพิ่นเว้าให้กดปุ่มแดงมันเนาะให้กดปุ่มแดงมันให้ไฟแดงมันน่ะดับ
โดย
และไฟเฮานี่สิแล่นแบบแฮงกว่า ถ้าว่าเฮา กดใช้ เฮากดปุ่มแดงมันเข้าแล้วไฟแดงมันสิหุ่งเด้ไฟแดงมันสิหุ่งปุ๊บแล้วเพิ่นว่ามันสิกินไฟอ่อนบัดนี้มันสิกลายเป็นไฟอ่อน
โดยอันนี้บ่ได้ต้องเลยก็จะใส่
แล้วก็ทุกๆ3 เดือนหรือว่าทุกๆเดือนเพิ่นให้ลองเนาะอันนี้ บ่แม่นใช้เอามือจุ่มไหน แต่ว่าอันนี้มันก็
เพิ่นให้งามขึ้นงามลงหั่น
เออ
แม่นเพิ่นบอกอยู่แต่เฮาบ่ต้อง
โอ้ต้องโอ้โอ้โอ้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่ออีกคลิปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อยู่บ้านนาแพกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องโมเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดเด้มื้อนี้ทางเขาลุงช้างเพิ่น บ่ทันได้มาลงมือ เฮ็ดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถือมื้อนี้ถือว่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ลมๆแน่เนาะ เมื่อวานนี้ฝนตก มื้อนี้ทั้งลมทั้งแดดถือว่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจังใดกะระมัดระวัง ไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าสบายดีมือกล้องเฮา โดยปุ้ยพี่น้องเนาะแฮงว่าลมมันแฮงลมมันนี่ ว้าโทพูดเจ็ดบาทนี่ แม่งเนาะบาทนี่ อ๋อโธ่ โอ้ปิวหรือบาทนี่ อ๋อ ท่วงว่าล้มล้มบุ่นบุ่นมาบาทเดียวบาทนี่เนาะ ย่านแต่สังกะสี เพื่อนน้องหมู่เพิ่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าจ้ะ ໃຫ້ເພິ່ນຈັບກ້ອງໃຫ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ມັນບໍ່ໄດ້ຍ້ອນແສງບໍ່? ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່
ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕອນນີ້ເນາະ ກະຖືວ່າ 12 ໂມງ ຊິເຂົ້າບ່າຍໂມງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ້ອງກໍເລີ່ມຮ້ອງແລ້ວ. ໄປ ແຕ່ກ່ອນຊິ ອັນນີ້ກະຕາມຂ່າວໆທາງນ້ອງໝູເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ້ານແຕ່ໄມ້ເນາະ ຢ້ານແຕ່ໄມ້ມັນດຸ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າຄືເຂົາລຸງຊ່າງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາເຮັດໄວນະ ແຕ່ວ່າຄືຍັງອີກຫຼາຍມື້ ທາງເຂົາລຸງຊ່າງເພິ່ນຈັ່ງມາເຮັດນະ. ດຽວຊິບອກນ້ອງໝູລາວ ຊິບອກນ້ອງໝູລາວເນາະ ໃນການໄວ້ໄມ້ອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າຄືຫຼາຍມື້ໄດ໋ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາໄວ້ແນວນີ້ນະ ມັນຖືກຝົນເດ້ ມັນຖືກຝົນຖືກນີ້ແຫຼະ ມັນມີໂອກາດດຸ້ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄມ້ເຮົານະຊິຜິດລູກ. ມື້ອື່ນມື້ຮືລາວມາເຮັດກໍຄືຊິບໍ່ທັນດຸ້ງດອກ ວ່າໄມ້ນີ້ມີແຕ່ອັນຊື່ໆງາມໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນໄມ້ຍາງ ໄມ້ຍາງ. ອັນຕົວນັ້ນນີ້ມັນເປັນໄມ້ປະສົມເນາະ ບໍ່ແມ່ນໄມ້ຍາງ ເປັນໄມ້ປະສົມ. ໃຈເດ້ເນາະ ເພິ່ນເຮັດກິນຫຍັງແລ້ວບໍ່ນ້ອງໂມນີ້ ຄືວ່າມາແຕ່ຕະຫຼາດບໍ່ມື້ກີ້ນີ້. ໂອ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວນ້ອງໂມ? ບໍ່ ບໍ່ທັນຫິວບໍ່? <laughs> ສະບາຍດີເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດມາແຕ່ຊື້ຫຍັງ?
ມາແຕ່ຊື້ກໍຄື
ຊື້ເຄື່ອງຄ້ຽວ. ໂອ້ ເນາະ ສະບາຍດີຕູ້. ໂອ້ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ກິນເປືອງອີ່ຫຼີເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດຈັບເດີເນາະ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ໃບນີ້ໄດ້ຈັກຄຳຕູ້?
ສາມ
ສາມ. ໂອ້ ຖືວ່າຍັງປະຢັດກວ່າຖ້າແມ່ບ່າວຕ້າຢູ່ໄດ໋ນີ້. ຖ້າແມ່ບ່າວຕ້ານີ້ເຜີໆ ຊ່ຳໃບນ້ອຍເນັ້ນຊ້ອນສອງ ມັນບໍ່ເຕັມຄຳເດ້. ຖ້າວ່ານ້ອຍຊ່ຳນີ້ໄດ້ສອງແມ່ນບໍ່?
ສອງ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ປະຢັດຢູ່ຊັ້ນ ບໍ່ເປືອງປານໃດ. ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນນົວມັນດຽວນີ້ນະ ປູນນີ້ເປືອງບໍ່ ລະຫວ່າງ ເອົາ ປະເພດເຄື່ອງຄ້ຽວນີ້ ຕົວໃດມັນເປືອງກວ່າໝູ່ແມ່?
ພູໝາກ
ພູກັບໝາກເປືອງກວ່າໝູ່.
ອັນນີ້
ປະຢັດກວ່າໝູ່ຕົວນີ້
ເນາະ
ນານໝົດ
ນານເບິດ. <laughs> ຍັງເຮັດຫຍັງ
เฮ็ดไป
โอ้เห็ดไข่เนาะ ตีตามนี่ฮักได้นี่ โอ้ก็เดียวว่าน้องโมเพิ่นไปใช่เด้ว่ะ จังได๋ก็คือเขาลุงช้างเพิ่นบ่ว่างบ่
แม่นเพิ่นยังบ่ว่าง
เพิ่นปั้นคะนาจังเนาะ
บ่เพิ่นเฮ็ดหัวเพิ่น
โอ้เฮ็ดหัว
โดย
ยังอีกโดนบ่น้องเพิ่น
ก็ยังบ่ฮู้เฮาก็
ยังบ่ฮู้
โดย
บ่ถ้าว่าเพิ่นยังอีกโดนจากงานมาเฮ็ดแหละ อ้ายอยากหาอันเอาเชือกอะนะหัดไม้ไว้ ยันไม้ดุ้ง
แม่น โดย
ไอ้ชาตินี่มันถือผลได้เหมือนเนาะ
แม่น
มันถือผลแล้วบัดนี้มันมาถือแดดแล้วมันสิดุ้งได้บัดนี้นะ
แม่น
แต่ว่าลองถามเพิ่นเด้อแต่ว่า
โดย
ให้เวลาโดนแล้วแม่น อ้ายสิ พาเฮ็ดก็ได้เนาะเอาเชือกสอดเข้าไปแล้วอิ่วอิ่วอิ่วหัดให้มันชื่อนะ
บ่ให้มัน
ไม่ใช่มันโกบบัดสิมาตีทางไว้เฮ็ดขี้ได้อีกแน่ อ้าวเนาะไม้มันดุ้งได้พี่น้อง
แม่น
มีแต่ว่าถามเพิ่นเบิ่ง
โดย
แต่ว่านี่ก็เฮาซื้อเชือกมาเรือถ้ามีเชือกอยู่ก็บ่ยากดอกเฮาสอดเข้าไปแล้วก็เอาไม้อิ่ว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 ให้มันตีไงนะพี่น้อง เพราะว่าอย่ามันดุ้ง
แม่น
ที่ว่าโอ้ยว่า คันนาเราขาดบ่เนาะว่าซั่นเพราะว่าฝนตกแห้งอยู่เด้เนาะ
โดย
ฝนตกแห้งพอสมควรอยู่ได้ ใช้จะได้ยังมากินไปตลาด บ่ได้อ่ะ
บ่ได้ บ่จักแนวซื้อ
เนาะแม่นอยู่พี่น้องเข้าตลาดนี่ ปลาทู
แม่น
ซี้นหมูไปหาก็ได้มันก็มักทั่วแล้วก็หน่อไม้คือเก่า
แม่น
จิโร่เพราะว่า
บ่จักแนวซื้อเลย
แม่นแม่นแต่ว่าปลานิลเนาะปลานิลก็ เอาตามที่บาต้านี่แซ่บอยู่โอเคอยู่แต่ว่ากินแล้วอยากเสียบท้องบาต้านี่บ่ฮู้ว่ามันเป็นได้ปลานิล ถ้าว่าแจ่วขี้แจ่วหยังมันยังคักเสียบท้องได้ตื่นบ่ แม่นเนาะ
มากอาบน้ำ
อันนี้ได้ เพิ่นฮ้อนเนาะ
ห้อยแรงจนห้อง
โยนะต้มไก่นี่เป็นหยังสาตุ ไก่ก็ทำลูกเขาเนาะ บ่แล้วบ่เจ้าหั่นแล้วเนาะเฮาบ่ยากดอกอยู่เฮา ว่ามื้อนี้ สิได้กลับลงพูนเนาะลง ทางบ้านพูนอีกสินะ แวะถามเพิ่นก่อนซั่น
โดย
เพราะว่า จะสิกลับลงไปซื้อเครื่องเนาะให้ทางเบาลีห้องน้ำเราแล้วแต่ ห้องน้ำเรา น้องหมู่กันแล้วเฮือนแล้วนี่ก็เว้าเรื่องห้องน้ำแล้ว แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วนี่นะแต่ว่าคือเฮามีงบนะมันคักๆแท้มันก็ห้องน้ำนั่นแหละเนาะเพราะว่าห้องน้ำนี่เฮาต้องได้ใช้กูมืออยู่ทีแล้วนะ ขอใช้น้ำเกลือจะนะก่อนเนาะแต่ว่ามันคับขันอย่างก่อนก็ได้พี่ดอก
โดย
เนาะแบกได้เข้าป้าลายก็ห้อยบ่ทันได้ดอกเทื่อ แต่ว่าคือเฮ็ดห้องน้ำก็สิเฮ็ดอยู่ทางใดเนาะ
แม่นแล้ว
นี่เนาะบ่อนอ่างเนาะ
โดยแม่น
คืออยู่ไอ้ บ่อนอ่างนี่ หลุมมันก็ขุดบอนนั้นต้นเหมือดนะเนาะ
โดย
แล้วเขาก็คนต้นเหมือดออก ขุดบอนหัน มันคือหน้าบ้านนี่เขาเอาออกพุ่นอยู่แล้วสินะ
อืม
แต่ก็อีกอย่างเดินน้องมูแล้วนี่มันกว้างกว่าเดินเฮือนซาต้าแล้วอยู่
อืม
อันนี้จักเมตรคูณจักเมตร
30คูณ
30 30คูณ 30เท่าไหร่ก็ราคา
40 40 30คูณ 40
โอ้ 30คูณ40 แล้วก็ราคานี่
โดย 100,000
100,000 โอ้
โดย
เดี๋ยว100,000 บาทพี่น้องเลยโอ้ยเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ ดินจัดสรรตัวที่สาวสุขสันต์เพิ่น ไปถ่ายคลิปนั่นน้องมูเห็นบ่น้องมูติดตามเพิ่นบ่
บ่เห็น
คือว่า10กว่าเมตรนี่แหละพี่น้องเนาะ10กว่าเมตรประมาณ15คูณ20นี่ไปจักหรือว่า15คูณ15จะ300,000เลยตอนนึง อ๋อ โหดเลยเพราะว่ามันติดทางถนนเลย
แม่น
มันติดทางถนนใหญ่เลยมันค่อนข้างที่ว่าแพง
แพงเนาะ แม่น
นี่แหละใครเน่มันไก่ทางถนน แต่ว่ามาแพงเรื่องไฟฟ้าบัดนี้
โดย
บ้านน้องมูเพิ่นบัดไฟฟ้าบัดโหดบัดนี้
<laughs>
ทุกว่า แม่ผู้ที่เพิ่นซอยเนาะติดกระเบื้องกะโลนี่เพิ่นก็ถามอยู่แต่ว่ามันบัด ว่าตีกับข้าวเลย40,000ซะพี่น้องเนาะมัน30,000ปลายแหละ
โดย
เผื่อนู่นนี่นั่นอีกทีนะตีโลด40,000โลด อย่างที่ได้ใช้ไฟฟ้านะ
แม่น
ทำทีคอต่อน้ำน้องโม่ไป <laughs> ไฟก็พอได้ครับนั้น
โดย
แต่หมดคือสาต้าเราต่อแล้วห่วยเราก็อยากใช้ พัดลมแน่นะเนาะโทรทัศน์แน่ทั้งเถื่อมีตู้เย็นเข้ามาเพิ่มบ่เนี่ยโอ้ยบ่ได้เลยบ่เย็นเลย
เพื่อนเราขนาดอยากได้โทรทัศน์มาเบิ่งก็ยังบ่ได้ มันบ่ได้เบิ่งบ่ได้
บ่ถึงบ่เนาะ
บ่ถึง
นอกจากว่าตัวจอน้อยๆขึ้นถ้าพอซื้ออันเมื่อเบิ่งอำนาจจักแหละ
โดยจัก
เพราะว่าตัวนั้นน่ะ หม้อไฟ12โวลต์ก็ถึงเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่า บ่โดนไหนบัดนี้จะเบิ่งกลางคืนน่ะใส่หม้อไฟเอาน่ะ มันต้อง มีแผ่นสากเนาะใหญ่ๆแน่พี่น้องได้เรื่องอยู่ หรือว่าเฮาซื้อหม้อเพิ่มไฟมาใส่นี่ น้องว่าสิเป็นแต่แฮงอยู่บ่
จักแล้วเราบ่รู้เด้อเรื่อง
แต่ว่า มันก็น่าสิมีอยู่แล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ลองมิ่นมาบอกบอต้าเด้อเนาะพี่น้องสมมุติว่า หม้อเก็บไฟหรือว่าหม้อเพิ่มไฟต่างหากทีนะ ไฟนำเข้ามาแล้วแต่ว่ามันสิมีหม้อเพิ่มไฟต่างหากอยู่บ้านทีนะ
โดย
FC ว่าจังใดเนาะมันเป็นแต่มีบ่หรือเป็นแต่เป็นไปได้บ่ทีนะหรือว่าบอต้าเว้าไปซื่อๆบ่ ยันว่าเนาะ มันนำมาไฟพุ่นแล้วมาฝักไฟไว้ที่มันสิแห้งขึ้นทีนะ
โดย
แต่ว่าคือเฮือนน้องนี่ยังบ่ได้มีบ่อันว่าเพิ่นเอิ้นหยังสเลปตี้คัทบ่หรือว่าอันตัดไฟนะ
มี
มีบ่
แต่เพิ่นตัดเหล็กมื้อน่ะมันเฮาบ่ตัดซ้ำไฟสดบ่ตัด
ไฟช็อตก็บ่ตัดบ่ เออ
หรือมันพังหรือบ่จัก
น้องกดใส่ปุ่มตัวใดมัน ปุ่มแดงบ่
ก็ตั้งแต่เพิ่นใส่ให้บ่ได้กดเลย
บ่ได้กดตัวใดบ่ มีได้เนาะแบบ ถ้าว่ายามเฮากดแดงนี่ไฟสิบ่แฮงเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่เฮาปิดไว้นี่ไฟสิแฮงเนาะ
โดยก็ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นว่า ส่ำนี้ก็ส่ำนี้อย่าต้อง
จังซั่นขึ้นเบิ่งได้บ่
เพิ่นน่ะ
เทื่อหน้าก่อนตอนนี้ยังบ่ได้ไว้เฮือนนะเบิ่งนี่
วันนี้บ่
เด้อ อันนี้ซาอันติดในหน้าเพิ่นแนะนำอ้ายได้
โดย
แบบยามสิใช้ไฟหนักๆเลยแม่น เพิ่นเว้าให้กดปุ่มแดงมันเนาะให้กดปุ่มแดงมันให้ไฟแดงมันน่ะดับ
โดย
และไฟเฮานี่สิแล่นแบบแฮงกว่า ถ้าว่าเฮา กดใช้ เฮากดปุ่มแดงมันเข้าแล้วไฟแดงมันสิหุ่งเด้ไฟแดงมันสิหุ่งปุ๊บแล้วเพิ่นว่ามันสิกินไฟอ่อนบัดนี้มันสิกลายเป็นไฟอ่อน
โดยอันนี้บ่ได้ต้องเลยก็จะใส่
แล้วก็ทุกๆ3 เดือน หรือว่าทุกๆเดือน เพิ่นให้ลองเนาะอันนี้ บ่แม่นใช้เอามือจุ่มไหน แต่ว่าอันนี้มันก็บ่
เพิ่นให้งับขึ้นงับลงหั่น แม่นเพิ่นบอกอยู่แต่เฮาบ่ต้อง
โอ้ต้องโอ้โอ้โอ้
โอ้
นี่แหละบ่อยากให้ต้มตัวนี้แหละเฮ้ย เพิ่นก็แนะนำอยู่เนาะ
โดยตั้งแต่บ่ได้เฮ็ดมาเลย
เพิ่นว่าให้งับขึ้นงับลงหรือว่า
แม่นเดือนละครั้ง
เดือนละเทื่อหรือว่าย่างบ่ได้หรือ3 เดือนเทื่อหนึง แล้วก็ถ้าว่าผู้ใหญ่เนาะหรือว่าถ้าผู้มีประสบการณ์แน่ เพราะเพิ่นอยากให้เอาอันสายไฟเสียบใส่ปลั๊กเสียบแล้วก็จุ่มใส่น้ำนะ เพราะให้เห็นมัดเลยนะพี่น้องเนาะปั๊บมันสิลั่นบ่แต่ว่าบ่แนะนำเนาะ บ่แนะนำนอกจากว่า กรมกองไฟฟ้าเพิ่นหรือว่าผู้เพิ่น เฮียนเนาะ
โอ
โดย
นั่น้นี่
ชูนี่ก็พิลึกเนาะ
อย่าให้ใจขึ้นได้อเถอะแม่ว่าโดดพื้นได้แต่นั้นเนาะ มาเฮ็ดมาลองให้ เพราะว่ามันลางเทื่อบัดใช้ไปซื่อสินะ มันบ่ลั่น
แม่นมันบ่ลั่น
ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนู่นนี่นั่นก็มันบ่ลั่นมันก็ใช้มันก็ช่วยหยังเฮาบ่ได้เนาะ
นั่นแหละหรือว่าเฮาโดนแล้วเฮาบ่ได้ต้องมันหรือว่าแนวใด ก็จะใส่เฮาบ่ได้เคยต้อง
บ่ได้ต้องเลยจักปีแล้วนี่เนาะ
บ่ยังบ่ทันฮอดปี
ยังบ่ทันฮอดปี
โดย
แต่ว่าถ้าใช้นำเพื่อนเพิ่นก็แนะนำมันคือน้องเว้าแหละเพิ่นให้งับขึ้นงับลงคู่เดือน
แม่น น้ำ โดยคู่เดือน
เพิ่นอยากลองเบิ่งเด้ว่ามันสิเตะบ่เนาะคันอ้าวมันน่ะนะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ
โดย
แต่ว่า มื้ออื่นก็ได้มื้ออื่นนี่ยังสิขึ้นมาอยู่เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่ง
โดยโดย
ว่ามันแนวใดเนาะแต่ซาเพิ่นแนะนำบ่ต้านี่ ถ้าสิใช้ งานไฟหนักๆ แล้วแม่นให้ปิดปุ่มแดงมันว่าซั่น บ่ให้แสงมันน่ะหุ่ง
โดย
ถ้าว่าสิใช้งานธรรมดาแหละ เปิดให้แสงแดงๆ มันน่ะหุ่ง
หากแต่บ่ได้มีแสงเลย
บ่ได้มีแสงบ่ โอ้ แสดง โอ้ ตัวนั้นแล้วมันจังบ่ลั่นนะ
บ่ได้มีแสง
แสดงว่าอยู่ในโหมดไฟแฮงแล้วจ้ะ
โดย
ถ้าว่าแสงมันบ่หุ่งแล้วแม่นมันบ่ลั่น เพราะว่า
แม่น
เฮาบ่ได้เปิดระบบมันเด้
โดย บ่ได้มีแสงนะ
บ่มีแสงแล้วบ่แม่นแล้วใช่ วันนี้ลองกดให้มันขึ้นแสงแดงไว้ ถ้าบ่มีแสงนี่แม่นบ่ลั่น
แม่น บ่มีแสง
โอ้ อย่าพอแล้วแต่เนาะ ไปจับมันก็
เด้อ
ทักงักก็แล้ว
ตัดเหล็กมื้อน่ะ มื้อเฮือนสตาร์น่ะ ไฟช็อต แต่มันก็บ่ลั่น ก็คือมื้อปักเสียบช็อตนั่นแหละ มันก็บ่ได้ลั่น
โอ้ แสดงว่าแม่นแล้วใช่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าบ่มีแสงแดงอัน
บ่มี
หุ่งขึ้นแล้วแม่นบ่ต้องแปลกใจดอก แม่นบ่ได้กดใส่โหมดตัวนั้นมัน
โดย
คือกันกับไม้กันสั่นนี่ก็มีโหมดอีกแล้วนี่
แม่น
กดใส่ภาคกลางนี่เอียงๆ เลยพี่น้องเนาะ ใส่ขอบสุดก็เอาแล้วบาดนี่ จักเพิ่นสิเอียงไปใส่ได้ อันนี้คืออยู่ใน 360 องศานะ แบบหมุนได้แบบสะดวกสบายเลยว่าอยู่ในตรงๆ เนาะ แต่ว่าตากฝนมื้อนั้นจังว่าป๊อกั้นใจมอบๆ เอา ปะไว้ข้างทางฮะ ปะไว้ข้างทางน่ะเบิดคืนวะ ฝนตกบักแฮงหนึ่ง โทรให้สาวต้าไปเบิ่งตอนเช้า เพราะว่าสาวต้าลาวก็บ่ได้สู่เปิดเน็ต ว่าสิโทรแล้วบอกนี่อยู่ แต่ว่าโทรบ่ติดพี่น้องเนาะ ตอนเช้าโทรแล้วติด แล้วก็ลาวแล่นไปเบิ่งโลด โอ้โห แล้วว่าน้ำหยาดปับๆ ของอ้ายเอ้ย ลาวมาใช้นะ ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่าก็บ่ปานใด ดึกๆ ดักๆ อยู่
มัน
ใส่ไมค์ก็มันอยากหนัก สายไมค์มันอยากตะแนวลงรถ
เงียง
เงียงลงเลย เอ้า มีแต่นั่นแหละน้องโมเอ้ย ซั่น มีแต่ว่าถามทางเขาลุงช่างเพิ่นเบิ่งเด้อ โดย แต่ว่าเพิ่นว่า เออ นานมาเฮ็ดแหละแม่นเจ้าหาเชือกเตรียมไว้โลด เดี๋ยวอ้ายสิพาเฮ็ดก็ได้เนาะ หรือว่าจำน้องเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดก็ได้ หรือว่าจำบ่นี่ก็เดี๋ยวสิมัดให้ดอก เฮามัด
เดี๋ยวมื้อแลงสิถาม
แม่น เฮามัดอิ่วเด็กๆ ไว้ บ่ให้มันไหม้น่ะดุ้ง บ่ให้ไหม้มันเพิง พี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ เอ้า เนาะ น้องโม โดย สบายดีเด้อเนาะ กลับบ้านทำแม่เด้อ คิดฮอดก็อดเอาเด้อ มื้ออื่นสิมาหาใหม่ <laughs> ไปจ้ะเนาะ เว้าหยอกเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นว่า โอ้ เจ้าก็หาเว้าหยอกแต่คนเฒ่าหลาย บ่าวต้าว่าซั่น เคยเว้าหยอกเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหยอกอะ จักเท่าใดหั้นนะ โธ่เนาะ มีแต่ว่าเรื่องไฟฟ้าหั้นแหละ มันบ่อยากแฮงปานใด แต่ว่ามันสิเป็นคือบ่าวต้าคิดบ่ หรือว่าจั่งใด แต่ว่าผู้ที่เพิ่นมาใส่ให้บ่าวต้านี่ เพิ่นก็แนะนำคือบ่าวต้าเว้าแหละ ให้ เที่ยวงับลองเบิ่งทุกๆ เดือนพี่น้องเนาะ ย่านมันมีปัญหาหยังซี้นะ คือน้องโมลาวว่าไฟฟ้าช็อตมื้อนั้นก็บ่งับซ้ำล่ะ โอ้ย ย่านแม่นแล้วว่ะ เอา จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ แต่ว่าเรื่องเฮือนน้องโมก็ยังบ่ฮู้ ยังบ่ได้คำตอบว่าสิลงมือเฮ็ดมื้อใดพี่น้องเอ้ย แต่ที่แน่ๆ ไม้หรือว่าอุปกรณ์มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ๊ายบาย